พาชมกระบะสวยๆกันเลยนะคะ มีทั้งกระบะแคปยกสูงนะคะ แล้วก็กระบะแคปตัวเตี้ยปีใหม่เลขไม่น้อยก็มีนะคะ กระบะสี่ประตูมาพร้อมกับเคลลี่บอยของเราก็มีนะคะนิสสันนาวาร่าสี่ประตูนะคะสำหรับคันนี้นะ วันนี้คลิปนี้ห้ามพลาดเลยนะคะ พาดูกระบะกันจุกๆกันเลยทีเดียวนะคะ ผ่อนเริ่มต้นนะคะ เพียงแค่ เจ็ดพัน ต้นๆเท่านั้นเองนะคะ ใครสนใจดูให้จบคลิปนะคะ ไปดูรายละเอียดกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ พิงพาคุณลูกค้ามาดูรถกระบะสวยๆ สี่ คันที่อยู่ข้างหน้าของพิงนี่เลยนะคะ ผ่อนเริ่มต้นเพียงแค่ เจ็ดพัน ต้นๆเท่านั้นเองนะคะ ใครมองหากระบะ สี่ ประตูกระบะแคปตัวเตี้ยนะคะ บอกเลยว่าห้ามพลาดนะคะสำหรับคลิปนี้นะ สี่ คันนี้นะเครดิตดีฟรีดาวน์กันได้เลย ดอกเบี้ยเริ่มต้นอยู่ที่ สองจุดเก้าเก้า นะคะ ใครสนใจคันไหนนะคะ แจ้งป้ายทะเบียนพิงมาได้เลย หรือโทรสอบถามรายละเอียดหาพิงได้เลย ศูนย์ แปด สอง เจ็ด ศูนย์ สี่ สาม สอง ห้า สาม นะคะ เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดกันเลยค่ะ มาเริ่มตั้งแต่คันแรกกันเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะได้เป็น Toyota Revo สองจุดสี่ E Plus นะคะ ได้เป็นแคปยกสูงมาให้ปี สองพันสิบแปด นะคะ คันนี้ตั้งขายอยู่ที่ราคา สี่แสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะคะ เครดิตดีฟรีดาวน์กันได้เลยนะคะ ได้ตัวโฉมสวยๆโฉมหน้าหล่อไปให้เลยนะคะสำหรับคันนี้นะ ไปดูรายละเอียดกันเลยค่ะ กระจังหน้าของเขาจะได้เป็นสีดำแบบรังผึ้งตัดขอบด้วยโครเมียมนะคะ คันนี้จะได้เป็นไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์มาให้นะคะ มาพร้อมกับไฟ แอล อี ดี เด้ง light นิ่ง light นะคะ แล้วก็มีไฟตัดหมอกที่อยู่ด้านล่างมาให้อีกด้วยนะคะ กระจังหน้าด้านล่างจะได้เป็นสีดำแบบรังผึ้งนะคะ มาพร้อมกับไฟตัดหมอกทั้งสองข้างนะคะ จะได้เป็นโฉมหน้าหล่อมาให้อีกด้วยนะคะ ในส่วนของล้อคันนี้กันบ้าง คันนี้นะคะก็จะได้เป็นล้อแม็กนะคะ คุณลูกค้าได้เป็นแม็กสีเทา แม็กสวยๆมาให้เลยนะคะ แม็กขอบ สิบเจ็ด แม็กแท้เดิมจากโรงงานนะคะ ในส่วนของยางนะคะ ได้ยางปี สองพันยี่สิบสอง มาให้อีกด้วยนะคะ มีราวบันไดสีดำมาพร้อมนะคะ มีไฟเลี้ยวนะคะ ติดกับตัวกระจกข้างรถมาให้นะคะ มือจับตัวนี้นะคะ ก็จะได้เป็นแบบโครเมียมเช่นเดียวกันนะคะ คุณลูกค้าในส่วนของภายในนะคะ ก็จะได้เป็นระบบเซ็นทรัลล็อกนะคะ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะ มาพร้อมกับเครื่องเล่น ซี ดี แอร์อนาล็อกนะคะ คันนี้ได้เป็นเกียร์ออโต้มาให้นะคะ เบาะผ้านะคะ สีดำตัดด้วยตะเข็บสีเทานะคะ มีปุ่ม Eco Mode แล้วก็ Power Mode มาให้พร้อมเลยนะคะสำหรับคันนี้นะ ในส่วนของผู้โดยสารคันนี้คือกว้างขวางนะคะ มาพร้อมกับเบาะหนังสีดำนะคะ ตัวน็อตต่างๆไม่เคยขยับออกจากที่นะคะ มีช่องใส่แก้วน้ำขวดน้ำมาให้พร้อมมี ลำโพงด้านข้างมาให้นะคะ กระจกของเขาแท้เดิมจากโรงงานมาให้อีกด้วยนะคะสำหรับคันนี้นะ ในส่วนของภายในของเขาคือกว้างขวาง นั่งยืดเหยียดขาได้สบายเลยนะคะ ใครที่มองหากระบะแคปผ่อนอยู่ประมาณ เจ็ดพัน นะคะ แนะนำเป็นคันนี้เลยนะคะแม็กไลเนอร์ของเขาก็เดิมๆกันเลยนะคะ คันนี้ได้เป็นตัวยกสูงมาให้นะคะ สีดำเดิมแท้จากโรงงานกันเลยทีเดียวนะคะ ชุดไฟท้ายตัวนี้แบบ แอล อี ดี มาให้นะคะ กันชนด้านหลังจะได้เป็นสีดำ ตัดด้วยโครเมียมแล้วมาพร้อมกับระบบเซ็นเซอร์อีกสองจุดนะคะ คันนี้นะคะมีกล้องถอยหลังมาให้ด้วยมือจับแบบโครเมียมไฟเบรกดวงที่สามครบเลยนะคะ สามารถบรรจุของได้เยอะนะคะแม็กไลเนอร์ของเขาเดิมๆกันเลยทีเดียวนะคะสำหรับคันนี้นะ ใครที่มองหากระบะแคปยกสูงเกียร์ออโต้อยู่ คันนี้ห้ามพลาดเลยนะคะ ติดฟิล์มรอบคันมาให้แล้วด้วยนะคะ มาพร้อมกับกันสาดทั้งสี่บานเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะเพิ่งเข้ามาใหม่เลขไมล์ประมาณเลขไมล์นะคะ ประมาณเพียงแค่หนึ่งแสนกิโลเท่านั้นเองนะคะ ใครที่สนใจกระบะแคปเกียร์ออโต้ยกสูง แนะนำเป็นคันนี้อีกหนึ่งคันเลยนะคะ Toyota Revo Prerunner นะคะ Smart Cab นะคะ สองจุดสี่ E Plus ปี สองพันสิบแปด นะคะ คันนี้ขายที่ราคา สี่แสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ผ่อนเริ่มต้นเพียงแค่ แปดพัน ต้นๆเท่านั้นเองนะคะ ใครสิใครสนใจนะคะ น้องสีดำสวยดุดันคันนี้ติดต่อหาพิงได้เลย ศูนย์ แปด สอง เจ็ด ศูนย์ สี่ สาม สอง ห้า สาม นะคะ มาดูคันต่อไปเลยนะคะสำหรับคันนี้ได้เป็นโฉม All New มาให้นะคะ เขาเรียกว่าโฉมหน้าหมูนะคะ คุณลูกค้าได้เป็น Toyota Revo Prerunner สองจุดสี่ อี นะคะ คุณลูกค้าสำหรับคันนี้เป็นตัว Entry นะคะ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ ตั้งขายที่ราคา สี่แสนเก้าพัน บาทนะคะ คันนี้ผ่อนเริ่มต้นเพียงแค่ เจ็ดพัน ต้นๆเท่านั้นเองนะคะ ได้เป็นแคปตัวเตี้ยมาให้นะคะ เกียร์ธรรมดาขึ้นเขาลงห้วยได้เลย เอาไว้ขนของใช้งานได้เลยนะคะสำหรับคันนี้นะ เขาเรียกว่าได้เป็นโฉมหน้าหมูมาให้ผ่อนเพียงแค่ เจ็ดพัน ต้นๆเท่านั้นเองนะคะ ผ่อนสูงสุดถึง เจ็ด ปี แปดสิบสี่ งวดเลย สีขาวสวยๆนะคะ ตอนนี้โฉมนี้นะคะ คุณลูกค้าเข้ามาเยอะมากนะคะ ใครที่อยากได้โฉม All New ผ่อนถูกๆนะคะ คุณลูกค้าแนะนำเป็นคันนี้อีกหนึ่งคันเลยนะคะ ในส่วนของไฟหน้าของเขาจะได้เป็นไฟหน้าแบบ multi-reflector นะคะ กระจังหน้าด้านล่างจะเป็นสีดำตัดขอบด้วยโครเมียมนะคะ เขาเรียกว่าโฉมหน้าหมูหรือโฉม All New ของเรานี่เองนะคะสำหรับโฉมนี้นะ ในส่วนของยางคันนี้กันบ้างนะคะ คันนี้นะคะก็จะได้เป็นยางปี สองพันยี่สิบ นะคะ แม็ก แม็กสีเทา แม็กขอบ สิบหก นะคะ แม็กแท้เดิมจากโรงงานมาให้เลยนะคะสำหรับคันนี้นะ มีไฟเลี้ยวติดกับตัวกระจกข้างรถมาให้นะคะ มือจับตัวนี้จะได้เป็นสีดำมาให้อีกด้วยนะคะ กระจกทุกอย่างเดิมแท้จากโรงงานเลยนะคะ รอยเม็ดอาร์ตต่างๆนะคะ สีเดียวกับตัวรถเลยนะคะ ไม่เคยขยับออกจากที่นะคะ มีช่องใส่แก้วน้ำขวดน้ำมาให้พร้อมนะคะ พวงมาลัยหุ้มหนังสีดำนะคะ ได้เป็นพวงมาลัยสามก้านนะคะ เลขไมล์เพียงแค่ หนึ่งพัน หนึ่งหมื่น สามพัน กิโลนะคะ มาพร้อมกับจอทัชสกรีนแอร์อนาล็อกนะคะ คันนี้จะได้เป็นเกียร์ธรรมดามาให้นะคะ เบาะผ้านะคะ ตัวนี้ได้เป็นเบาะผ้ามาให้นะคะ แล้วก็ในส่วนของผู้โดยสารเขาได้เป็นเบาะหนังสีดำมาพร้อมกับพรมสีดำเช่นเดียวกันนะคะ รอยเม็ดอาร์ตหรือตัวน็อตต่างๆนะคะสำหรับคันนี้นะ ได้เป็นสีเดียวกับตัวรถเลย มีลำโพงมีช่องใส่ของทุกอย่างมาให้ครบเลย นะคะ คุณลูกค้าใครที่มองหากระบะแคปเอาไว้ใช้งานขึ้นเขาลงห้วยหนูแนะนำเป็นคันนี้อีกหนึ่งคันเลยนะคะ คันนี้จัดยอดได้เต็มเลยออกรถฟรีดาวได้ลูกค้าไม่ต้องงอป้ายแดงนะคะสำหรับคันนี้นะได้เป็นรถบอดี้เดิมๆสวยๆไปใช้งานเลยนะคะ ติดฟิล์มทุกอย่างมาให้แล้วมาพร้อมกับกันสาดทั้งสี่บานเลยนะคะแม็กไลเนอร์ของเขาก็เดิมๆกันเลยนะคะสำหรับคันนี้ได้เป็นตัวปีใหม่เลขไมล์น้อยๆไปใช้งานผ่อนเพียงแค่ เจ็ดพัน ต้นๆเท่านั้นเองนะคะ ใครมองหากระบะแคปโฉม All New นะคะ คันนี้เลยแนะนำเป็นอีกหนึ่งคันเลยนะคะ คุณลูกค้าชุดไฟท้ายของเขาได้เป็นแบบ แอล อี ดี มาเช่นเดียวกันกันชนด้านหลังจะได้เป็นแบบโครเมียมนะคะสำหรับคันนี้สามารถต่อคอกนะคะ เอาไว้ขนของได้ช่วงนี้ฝนตกนะคะ หรือเอาไปขับเคอรี่คันนี้นะคะ คุณลูกค้า คุ้มค่าแก่คันรอคอยของคุณลูกค้าจริงๆนะคะ ผ่อนเพียงแค่ไม่เกิน เจ็ดพัน นะคะ คุณลูกค้าผ่อนประมาณ เจ็ดพันสองร้อย ไม่เกิน เจ็ดพันห้าร้อย นะคะ เครดิตดีหรือฟรีดาวน์ให้เลยจัดยอดได้เต็มนะคะ ลูกค้าคันนี้นะคะ ใครที่กำลังมองหารถกระบะขนของอยู่นะคะ วัยรุ่นห้ามพลาดเลยนะคะ คุณลูกค้าได้เป็นโฉม All New ถูกกว่าป้ายแดงอีกด้วยนะคะสำหรับ Revo นะคะ สองจุดสี่ อี นะคะ Z Edition นะคะ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด เลขไมล์เพียงแค่ หนึ่งหมื่นสามพัน กิโลนะคะ ตั้งขายที่ราคา สี่แสนเก้าพัน บาทนะคะ ถูกกว่าป้ายแดงไป สามแสน เลยนะคะ คุณลูกค้าคันนี้ผ่อนประมาณ เจ็ดพันสองร้อย เท่านั้นเองนะคะ ใครสนใจทะเบียนนี้เลย เจ็ดศูนย์เจ็ดสาม เลขทะเบียนสวยด้วยนะคะ คุณลูกค้าอีกหนึ่งคันเลยนะคะสำหรับคันนี้นะ สี่ประตูยกสูงมาพร้อมกับคิริบอยโฉมหน้าหล่อคันนี้นะคะ สำหรับคันนี้นะคะเป็น Toyota Revo สองจุดสี่ E Plus นะคะ เป็น Prerunner ยกสูงมาให้ปี สองพันสิบเก้า นะคะ คันนี้นะคะตั้งขายอยู่ที่ราคา ห้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ คันนี้ผ่อนอยู่ประมาณ เก้าพันห้าร้อย เท่านั้นเองนะคะ ได้เลขทะเบียนสวยมาก หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ นะคะสำหรับคันนี้นะได้เป็นสี่ประตูยกสูงเกียร์ออโต้มาให้นะคะ ทุกคันที่พิงรีวิวให้กับคุณลูกค้าได้ดูนะคะ ยังไม่ติดจองทุกคันเลย นะคะ บอกเลยว่าสี่คันที่รีวิวนะคะ คุณลูกค้าได้ไปถือว่าคุ้มสุดๆเลยนะคะสำหรับคันนี้อีกหนึ่งคันเลยใครที่อยากได้สี่ประตูยกสูงเกียร์ออโต้นะคะ เอาไว้ใช้งานแนะนำเป็นคันนี้เลยนะคะ ผ่อนเพียงแค่ เก้าพันห้าร้อย ช่วงนี้ฝนตกลูกค้าได้เคลิบอยติดเคลิบอยเดิมแท้จากโรงงานไปให้อีกด้วยนะคะ กระจังหน้าของเขาจะได้เป็นแบบสีดำแบบรังผึ้งตัดขอบด้วยโครเมียมนะคะ ไฟหน้านะคะจะได้เป็นไฟหน้าแบบ multi-reflector นะคะ ได้กระจังหน้านะคะ ได้เป็นโฉมหน้าหล่อมาให้มาพร้อมกับไฟตัดหมอกมาให้กับคุณลูกค้าด้วยนะคะ ในส่วนของยางคันนี้กันบ้างนะคะ คันนี้นะคะคุณลูกค้าก็ได้ไปได้เป็นยางปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ แม็กเดิมแท้จากโรงงานเลยนะคะ แม็กขอบ สิบเจ็ด แม็กแท้เดิมจากโรงงานได้เป็นแม็ก สีเทาสวยๆไปให้นะคะ มีไฟเลี้ยวนะคะ ติดกับตัวกระจกข้างรถมาพร้อมนะคะ มือจับตัวนี้จะได้เป็นแบบโครเมียมเช่นเดียวกันนะคะ คุณลูกค้า กระจกแท้เดิมจากโรงงานมาให้ตัวสัญญาณการขโมยทุกอย่างมีมาให้ครบนะคะยางเดิมไม่เสื่อมสภาพรอยเม็ดอาร์ทุกอย่างเดิมๆกันเลยนะคะ คุณลูกค้าสำหรับคันนี้นะ สังเกตเลยนะคะรอยเม็ดอาร์ตต่างๆนะคะ คุณลูกค้าช่องใส่ของมีมาให้มือจับแบบโครเมียมมาพร้อมเลยนะคะ พวงมาลัยหุ้มหนังสีดำนะคะ ได้เป็นพวงมาลัย multifunction นะคะ เครื่องเล่นซีดีนะคะแอร์อนาล็อกนะคะคันนี้ได้เป็นเกียร์ออโต้มาให้พร้อมเลยนะคะ มีปุ่ม Eco Mode แล้วก็ Power Mode มาให้พร้อม มาพร้อมกับเบาะหนังเออขอโทษค่ะ เบาะผ้าตัดด้วยตะเข็บสีเทานะคะ ภายในคือกว้างขวางนะคะ นั่งยืดเหยียดขาได้สบายเลยนะคะ คุณลูกค้าคอนโซลด้านหน้าของเขาจะเป็นสีดำ two-tone ภายในก็จะเป็นสีดำตัดขอบด้วยสีเทาสวยๆเลยนะคะ คันนี้ผ่อนเพียงแค่ เก้าพันห้าร้อย เท่านั้นเองนะคะ ผ่อนสูงสุดได้ถึง เจ็ด ปี แปดสิบสี่ งวด ดอกเบี้ยคันนี้นะคะ เริ่มต้นอยู่ที่ สี่จุดสี่เก้า นะคะ ใครสนใจกระบะ สี่ ประตูนะคะ ยกสูงเกียร์ออโต้คันนี้นะ ติดต่อหาพิงได้เลย ศูนย์ แปด สอง เจ็ด ศูนย์ สี่ สาม สอง ห้า สาม นะคะ ในส่วนของผู้โดยสารคันนี้คือกว้างขวางน่าใช้งานกันเลยทีเดียวนะคะ คุณลูกค้าสังเกตดูจากยางนะคะ รอยเม็ดอาร์ตตัวล็อกเด็กทุกอย่างนะคะ ได้เป็นสีเดียวกับตัวรถเลยนะคะสำหรับคันนี้นะ ใครที่อยากได้กระบะไปใช้งานนะคะ คุณลูกค้าเอาไว้ขนของเขามีเคลลี่บอยมาให้พร้อมเลยแม็กไลเนอร์ของเขาก็เดิมๆกันเลยทีเดียวนะคะ ติดเคลลี่บอยเดิมแท้จากโรงงานมาให้นะคะ คันนี้ได้เป็นตัว E มาให้อีกด้วยนะคะ คุณลูกค้า นี่ ลูกค้าสังเกตได้เลยนะคะ ภายในของเขาคือกว้างขวางนะคะ สามารถใส่ของได้ทั้งตัวน็อตหรือยางต่างๆของเขาสีเดียวกับตัวรถเลยนะคะ พวกโช้คของเขานะคะ คุณลูกค้าไม่มีรอยเสียงดัง นะคะ นิ่มๆกันเลยนะคะสำหรับคันนี้นะ คุณลูกค้าได้ไปถือว่าคุ้มสุดๆเลยนะคะ มือจับก็จะได้เป็นแบบโครเมียมเช่นเดียวกันนะคะ ชุดไฟท้ายตัวนี้แบบ แอล อี ดี มาให้อีกด้วยกันชนด้านหลังจะได้เป็นแบบโครเมียมนะคะ คันนี้ถือว่าคุ้มสุดเลยนะคะ ลูกค้าได้เคลลี่บอยมาให้กับคุณลูกค้าช่วงนี้ฝนตกบ่อยนะคะ ได้ตัวนี้ไปนะคะ เอาไว้ขนของนะคะ ไม่เปียกด้วยนะคะ คุณลูกค้าสำหรับคันนี้นะ ใครสนใจติดต่อหาพิงได้เลยเบอร์พิง add ไลน์ได้นะคะ ศูนย์ แปด สอง เจ็ด ศูนย์ สี่ สาม สอง ห้า สาม เกียร์ออโต้ยกสูง สี่ ประตูคันนี้หนูบอกเลยว่าได้คุ้มแน่ๆผ่อนเพียงแค่ เก้าพันห้าร้อย เท่านั้นเองนะคะ Toyota Revo Prerunner สี่ ประตู สองจุดสี่ อี นะคะ ปี สองพันสิบเก้า นะคะ คุณลูกค้าได้เป็นโฉมหน้าหล่อมาให้นะคะ ตั้งขายอยู่ที่ราคา ห้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ เครดิตดีฟรีดาวน์กันได้เลยนะคะ ทุกคันจัดยอดได้เต็มนะคะ คุณลูกค้าไม่ต้องใช้เงินออกรถออกรถฟรีดาวน์กันได้เลยนะคะ ทะเบียน หนึ่งเก้าเก้าศูนย์นะคะ คันนี้ผ่อนเพียงแค่ เก้าพันห้าร้อย เท่านั้นเอง เจ็ด ปีดอกเบี้ย สี่จุดสี่ศูนย์ นะคะ คุณลูกค้าคุ้มค่าแน่นอนนะคะ คันสุดท้ายเลยสีแดงแรงฤทธิ์สี่ประตูยกสูงเกียร์ธรรมดานะ คันนี้ได้เป็นเกียร์ธรรมดาเป็นคันเดียวนะ คุณลูกค้าที่ผ่อนอยู่ประมาณ แปดพัน ต้นๆนะคะสำหรับคันนี้นะ นิสสันนาวาร่านะคะ สองจุดสี่ อี ปี สองพันสิบแปด นะคะเอ่อปี สองพันสิบเก้า นะคะ คันนี้ขายที่ราคา สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ คุณลูกค้าผ่อนเพียงแค่ แปดพัน ต้นๆเท่านั้นเองนะคะ เป็นรถแบรนด์รองออปชั่นฟังก์ชันครบเครื่องจัดเต็มให้ในกับ ให้กับคุณลูกค้าแน่นอนนะคะสำหรับคันนี้นะ คุ้มค่าแก่การรอคอยแน่นอนนะคะ คุณลูกค้าผ่อน เจ็ดพัน ได้ สี่ ประตูยกสูงแบบนี้ไปใช้งานเลยนะคะ เป็นแบรนด์รองที่ขายดีด้วยแล้วก็ออปชั่นฟังก์ชันครบเครื่องจัดเต็มกันเลยนะคะ คุณลูกค้าสำหรับคันนี้ ในส่วนของยางตัวนี้กันบ้าง ตัวนี้นะคะ คุณลูกค้าได้ยางปีใหม่ไปเลยยางปี สองพันยี่สิบสาม ได้แม็กสีดำ นะคะ แม็กแท้เดิมจากโรงงานแม็กขอบ สิบแปด นะคะ ตัวนี้ได้แม็กขอบ สิบแปด ไปให้นะคะ มีราวบันไดสีดำมาให้พร้อม ไฟเลี้ยวนะคะ จะติดกับตัวกระจกข้างรถมาให้อีกด้วย มือจับจะได้เป็นแบบสีเดียวกับตัดกับสีตัวรถนะคะ ตัวนี้เขาจะได้เป็นสีดำแดงมาให้นะคะ เลขไมล์น้อยมากนะคะ เพียงแค่ ห้าหมื่นสี่พัน นะคะ คุณลูกค้าเลขไมล์แท้เดิมจากโรงงานมาให้เลยนะคะ สำหรับคันนี้นะ ยังไม่พอนะคะ คุณลูกค้าพวงมาลัยหุ้มหนังสีดำได้เป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะ คันนี้แอร์ออโต้นะคะ ใส่เครื่องเล่นซีดีทุกอย่างมาพร้อมเลยนะคะ เบาะอย่าง two-tone มาให้อีกด้วยนะคะ ได้เป็นเกียร์ธรรมดามาพร้อมเลยนะคะ พรมกระดุมสีดำนะคะ คอนโซลด้านล่างของเขาจะเป็นสีดำเช่นเดียวกันนะคะ ภายในคือสวยหรูนะคะ นาวาร่าของเขาจะเน้นถึงการที่ว่าออปชันของเขาเยอะๆจัดเต็มให้ นะคะสำหรับคันนี้นะเดี๋ยวพิงให้ดูอีกอีกอย่างหนึ่งตรงแผ่นเพจของเขาจะอยู่ตรงด้านข้างตรงนี้มาให้นะคะ ลูกค้าสามารถสแกนได้เลยนะคะ ตรงแผ่นเพจของตัวรถนะคะ คุณลูกค้ารับประกันเรื่องรถเราแน่นอนนะคะ ไม่มีการชนหนักถึงโครงสร้างนะคะ เราเปิดมาทั้งหมด ยี่สิบสี่ ปีแล้วนะคะ คันนี้เขามีแอร์หลังมาให้อีกด้วยนะคะ เบาะหนัง two-tone มีช่องใส่ของมาให้พร้อมเลยนะคะพรมกระดุมสีดำมาพร้อมเช่นเดียวกันกระจกทุกอย่างแท้เดิมจากโรงงานเลยนะคะยางเดิมไม่เสื่อมสภาพนะคะ คุณลูกค้าสำหรับคันนี้นะ ใครที่สนใจนะคะ กระบะนิสสันนาวาร่านะคะ แบรนด์รองแนะนำเป็นคันนี้เลยนะคะ เป็นตัว Black Edition มาให้อีกด้วยนะคะ คุณลูกค้าสี่ประตูยกสูงคันนี้ผ่อนประมาณเพียงแค่ แปดพัน ต้นๆเท่านั้นเอง ผ่อนถูกมากนะคะ กล้องถอยหลังมีให้อีกด้วยนะคะ คุณลูกค้าสังเกตเลยเรามีการเก็บงานทุกอย่างหรือเก็บรายละเอียดรถของคันนี้ทุกอย่างหมดแล้วนะคะ คุณลูกค้าท่านใดที่อยากได้กระบะสวยๆเอาไว้ใช้งานสักคันหนึ่งนะคะ แนะนำเป็นคันนี้อีกหนึ่งคันเลยนะคะ รถแบรนด์รอง ออปชั่น ฟังก์ชัน ครบเครื่องจัดเต็มนะคะ คุณลูกค้าบอกเลยคุ้มค่าแก่การรอคอยกันแน่นอนนะคะสำหรับคันนี้นะสี่คันที่พิงค์รีวิวให้กับคุณลูกค้าได้ดูนะคะ พิงค์บอกเลยว่าเครดิตดีหนูฟรีดาวน์ให้เลยดอกเบี้ยอยู่ที่สี่ปี สองจุดเก้าเก้า นะคะ ทั้งสี่คันนี้เลยนะคะ ผ่อนเริ่มต้นเพียงแค่ เจ็ดพัน ต้นๆเท่านั้นเองนะคะ ผ่อนสูงสุดได้ถึง เจ็ด ปี แปดสิบสี่ งวดนะคะ ดอกเบี้ยที่ สี่จุดสี่เก้า นะคะสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจคันไหนนะคะ แจ้งป้ายทะเบียนพิงมาได้เลยนะคะ หรือโทรสอบถามรายละเอียดกันเข้ามาได้เลย ศูนย์ แปด สอง เจ็ด ศูนย์ สี่ สาม สอง ห้า สาม เบอร์พิงแอดไลน์ได้นะคะแล้วถ้าลูกค้านะคะที่จะเข้ามาดูรถที่บริษัทเพชรยนต์นะคะ ติดต่อพิงได้เลยบริษัทเพชรยนต์ตั้งอยู่ที่ถนนเสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่งนะคะ เรามี สอง สาขานะคะ ติดกับถนนใหญ่อยู่หน้าซอย เก้าสิบห้า นะคะ กดไลค์กดแชร์ กดติดตามช่องของพิงด้วยนะคะ คลิปต่อไปนะคะ จะพาคุณลูกค้ามาดูรถคันไหนนะคะ ก็ขอให้คุณลูกค้าติดตามด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ